สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ อัปเดตก่อนเที่ยงนะครับผมเนาะ อากาศร้อนได้แรงแล้วครับ มีลม ลมแรงด้วยครับผม นานๆพัดมา ดีกับคลายร้อนเนาะ สรุปนะครับผม เรือไหวลังหนึ่งมินินี่ก็คือ ตุกติ้งนะครับ ทำไม่หมดทั้งสามลังสรุปออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ พอเอกแม่น้อย ลงมติเป็นเอกฉันท์กับทำใหม่ เพราะวายก็มันดู <laughs> ในซีนะ มันลงเดียวว่ามันดูคัด คัดคัดกับช่องลังที่จะขึ้นยังไงก็ไม่รู้ พอมีกำแพงอะรู้สึกมันบิดบิดเบียวเบียวไม่ไก่ข้าวจากครับ แต่พอไปสร้างไม่ต่อทีนี้มันจะไม่เป็นทรงเดียวกัน ในความคิดลุงเดียนะครับไอ้นี่ไม่ไม่ใช่ว่าความคิดคนอื่นนะเพราะว่าเห็นจาก องศาจากอะไรแล้ว พอเป็นกำแพงเรื่องมันรู้เลยครับผมว่ามันเดี๋ยวเชียงเดี๋ยวเอ็น ไม่ไม่ตรงแนว เดี๋ยวกับงานบิวมาหลายเจ้า เดี๋ยวลุงเดียยายเด็กๆก่อนครับผม เกะกะ นี่ แป๊บครับผมต้อยเด็กๆมามุมก่อน เอออยู่นี่แหละไม่เกะกะจังเนาะ ถูกลม อืมก็อย่าไปจ้างก็ทำงานหน่อยครับผม กวนเด็กๆมีช่างไฟนะครับผมนะกล้ามาเดินไฟ ด้านในบ้านนะครับผมเนาะ ทีมงานช่างไฟกับช่างบิวนะครับภายในนะครับวันนี้ ลมดีครับผม บรรยากาศน่านอนเลย บรรยากาศนะไปกัดอะไรอีกกัดอะไรอีกอ๋อ อย่าไปกัดอย่างอื่นที่มันสำคัญนะ นี่ถ้าออกสร้างไม่หมดมันก็เป็นแนวเดียวกันหมดกับต่างจ้ามลั่งนะทีนี้จะช่วยครับผมขยับออกไปด้านหน้าเนาะ ก็เงียจาง กับน้องนายชาแนลนะครับการันตีแล้วนะครับผม ทุบทิ้งนะครับเจ้าของบ้านอนุมัติทำไม่หมดกับผมต่างสามลั่งบินี้ มันคือคือยังไงไม่รู้ครับผมว่าอยู่ลั่งเดียว มันไม่ได้องศาไม่ได้จาก เห็นหน้าไม่ได้เลยครับลูกบ่าวโตน เรียกกินไม่ได้ยึด ต้องให้เป็นเวลาครับผมเนาะ พอดีมายายเด็กๆนะครับผมนะข้างหน้าตั้งจังบิวตั้งจังไฟเก้านะครับผมนะภายใน นะครับ ก็อนุญาตไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะอันนั้นก็ให้ปล่อยเป็นคน ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูแล้วกันครับผมเนาะภายในข้อเป็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้จังไฟกับจังบิวข้าว เนี่ยครับ เอฟ ซี ผมมีกำแพงนึงมันแปลกๆอยู่ครับ เห็นไหมจองมันดูแปลกๆมันเอียงๆอยู่ครับ ดูไม่ไก่ข้าวขี้ ก็เลยตุกติ้งดีกว่าครับผมทำไม่หมด มันก็ง่ายสำหรับเงียด้วยนะครับผมเนาะ ตกแต่งเพราะว่าไม่รู้ว่าโครงสร้างตัวเดิม ก็อย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะครับผมเนาะ มันก็โอเคกว่าครับ พอถึงแรกก็ตกไปแล้วนะครับมันเหลือนิดเดียวแล้วครับผม ไหนขยับมาให้มันเข้าสเต็ปตามล่างมันเหมือนกัน เอาบังไฟจุดอีกแล้วเห็นไหมครับ เอฟ ซี อืม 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 นี่ สรุปมาตีแล้วนะครับเอกจันไม่เลือวายแม้แต่ลังเดียวนะครับผมเนาะตุบหมดทั้งสามลัง
นึกว่าของเรา
อืม แล้วก็ด้านหน้าบอดี้มายายดีๆนะครับ กับบุญรอดเพราะจังข้าวข้อง วัสดุมากับผมก็เลยย้ายเด็กๆไว้ข้างๆก่อน นะครับตั้งจังไฟตั้งจังบิวนะครับภายในอยู่นะครับผมตอนนี้ ก่อนเตียง โอเคนะครับผมเนาะ อ๋อ ปนางเรียกครับเอิ้นบอกว่าเดี๋ยวพ่อเอกกับแม่หน่อยจะไปเที่ยวสวนทุเรียนกันตะลักบรรยาตนะครับ ไปหาเรียนกินครับผม ไปหาทุเรียนกิน ทุเรียนภูเขาไฟ ภูเขาไฟ <laughs> ภาษาไทย ทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหม ทุเรียนภูเขาไฟครับ <laughs> มันไม่จ่ายแล้วครับมันม่อนทองนี่แหละแต่ว่ามัน <laughs> กันตะลักก็ว่ามันเป็นภูเขาไฟเขานะครับดินภูเขาไฟดินลาวาได้เพราะนั้นเขาก็เลยเอินเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะ ตามประวัตินะครับก็ว่ามันเป็น ภูเขาไฟโบราณนะครับผมนะสมัยก่อน ก็เลยเอินทุเรียนภูเขาไฟ ก็แต่ยังทางเมืองกาญก็ทุเรียนทองผาภูมิอ่า นะครับ แต่ว่าเป็นทางเพชรบุรีก็ทุเรียนป่าละอูอ่านั่นก็แพงเหมือนกันครับ ทุเรียนป่าละอูก็แพง นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอัปเดตเตียงๆนะครับให้ เอฟ ซี ดูว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่บ้านนะครับ ทำอะไรแบบไหนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม